ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ สิบสอง เดือนที่สอง ในหัวข้อเรื่อง เราชนะเสมอ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สอง โครินธ์บทที่สอง ข้อที่สิบสี่ แต่ขอบพระคุณพระเจ้า ผู้ทรงนำเราด้วยความมีชัย ในขบวนฉลองชัยเสมอมาในพระคริสต์ และพระองค์ประทานกลิ่นหอมที่เกิดจากการรู้จักพระองค์ ให้ปรากฏทั่วทุกแห่งโดยเรา พี่น้องคะ มีเหตุผลที่ทำให้คริสตจักรเป็นประชากรที่ถูกข่มเหงมากที่สุดในโลก นั่นคือซาตานหวาดกลัวเรา ดังนั้นมันจึงพยายามอย่างมากที่จะทำให้เกิดความหวาดกลัวในหัวใจของหลายๆคน แต่มันล้มเหลว สิ่งยิ่งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นผ่านทางคริสตจักรของพระเยซูคริสต์ในสมัยของเรากำลังจะถูกนำไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ในมัทธิวบทที่สิบหกข้อที่สิบแปด พระเยซูตรัสว่า เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้ และประตูแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ คำว่าประตูเป็นภาษาสัญลักษณ์เชิงการเผยพระวจนะสำหรับอำนาจและการครอบครอง อำนาจและการครอบครองของนรกจะไม่และไม่มีทางชนะคริสตจักรได้ พี่น้องคะ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง คริสตจักรได้รอดพ้นจากการข่มเหงอันน่าสยดสยองมากมาย และจะมีชีวิตยืนยาวกว่าศัตรูและผู้ว่าร้ายเสมอ นั่นเป็นเพราะว่าพระคำของพระเจ้านั้นชัดเจนว่า แล้วใครจะให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้ จะเป็นความทุกข์ หรือความยากลำบาก หรือการเคี่ยวเข็ญ หรือการกันดารอาหาร หรือการไปไกล หรือการถูกพวยภัย หรือการถูกคมดาบหรือ ตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เพราะเห็นแก่พระองค์ ข้าพระองค์จึงถูกประหารวันยังค่ำ และนับว่าเป็นแกะสำหรับเอาไปฆ่า แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เรามีชัยเหลือล้น โดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย โรมบทที่แปดข้อที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด คริสตจักรจะมีชัยชนะเสมอ จะบดขยี้การต่อต้านทุกอย่าง และมีชัยเหนือทุกคนที่เคยต่อต้าน นั่นเป็นพระพรเหนือคริสตจักร พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นหัวหน้าของคริสตจักร และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงกำลังทำงานของพระองค์ และเราเป็นคนงานร่วมกับพระองค์ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะล้มเหลว พี่น้องคะ เราชนะตั้งแต่ก่อนที่เราจะเริ่ม เราแค่แสดงตามบทที่เขียนไว้แล้ว ข้อพระคัมภีร์หลักของเราในฉบับขยายกล่าวว่า แต่ขอบพระคุณพระเจ้า ผู้ทรงนำเราด้วยความมีชัย ในขบวนฉลองชัยเสมอมาในพระคริสต์ ในฐานะถ้วยรางวัลแห่งชัยชนะของพระคริสต์ นั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เราอยู่ในขบวนพาเหรดแห่งชัยชนะของพระวิญญาณบริสุทธิ์ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ จดจ่อกับงานรับใช้ต่อไป จงทำต่อไปด้วยความชื่นชมยินดี ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ การบังเกิดใหม่ ทำให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักร พระกายของพระคริสต์ ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถถูกทำลายได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันชนะเสมอ เพราะว่าพระคำทำให้ฉันชนะ และรับประกันชัยชนะของฉัน พระองค์ที่อยู่ในฉันยิ่งใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก ฉันครอบครองและปกครองร่วมกับพระคริสต์ บัดนี้และตลอดไป ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คริสตจักรจะมีชัยชนะเสมอ คริสตจักรจะบดขยี้การต่อต้านทุกอย่าง และมีชัยเหนือทุกคนที่เคยต่อต้านค่ะ นั่นเป็นพระพรเหนือคริสตจักร และสิ่งนี้ก็กำลังเกิดขึ้น เราอยู่ในขบวนพาเหรดแห่งชัยชนะของพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ และสิ่งที่เราต้องทำก็คือ จดจ่อกับงานรับใช้ต่อไป จงทำต่อไปด้วยความชื่นชมยินดี เพราะว่าไม่ว่ายังไง เราก็ชนะเสมอค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์